สวัสดีครับนะ
นี่มีเวทด้วย
อ้าว ไปตรงนั้นมันต้องมีอยู่แล้วรู้มือกันอยู่
โคตรปั่นเลย ก็เลยเป็นมาเชลดีกว่า
นี่ เป็น Fender ได้ไหมดื่มมาถุงมือมาซะด้วย หวานเจี๊ยบ
กินเหล้าแถวปากเราปั่นกับ
มันกินเหล้าซะด้วย วันนี้พวกเราก็จะเดินทาง Y โฟร์ บี ประตูสองมอเตอร์สไปสู่ดินแดนปักธงชัยครับ Bla Bla Camp อ่างเก็บน้ำ ลำสำลาย ฟ้าตอนเช้า ตีห้าสี่สิบ สวยงามเสมอ อุณหภูมิตอนนี้อยู่ที่ ยี่สิบสอง องศาครับ โคตรเย็น เยี่ยมเลย อากาศ very good ถึงแยกอวยชัยแล้ว
ลงไปเล่น TikTok ก่อน
เหนื่อยไหมครับนายเอก
ลงไปเล่น TikTok ยังได้เลยอ่ะ
เฮ้ย ลงไปเล่น TikTok ด้วย สวัสดีมาเชลก๊อตครับผม นี่ ตอนนี้พี่เอกหายไป เฮ้ย ทิ้งจักรยานไปด้วย คนหายไปไหนวะ
เที่ยวครับ
<laughs> เฮ้ย ทิ้งจักรยานด้วยอ่ะ เฮ้ย นักกีฬา ถามว่าซื้อบุหรี่มาไหมวะล่ะ โอ้ ตายแล้ว เดี๋ยวเราแวะพัก เติมสารอาหารกันก่อน เติมน้ำ เติมท่า เติมคาร์โบไฮเดรต เดี๋ยวอีกสักห้ากิโลก็จะไปถ่ายน้ำมันฮะ มาเชลผมนี่หิวกว่านักกีฬาอีกตอนเนี้ย
เติมเติมพลังนะครับ มีแรงเหลือ
จากที่ปั่นจักรยานมา ประมาณสองอาทิตย์ ดูซิว่า น้ำหนักเรา จะเท่าไหร่ ดูนะครับ จากเก้าสิบห้านะฮะ ตอนนี้ เก้าสิบหก ไปกันต่อ อ่า ตอนนี้ครึ่งทางพอดี ยี่สิบห้ากิโล ถึง ทางแยกเข้าบ้านหนองแวงครับ โอ้ เข้ามาปุ๊บล่มเลย ล่มโชว์เลย
ว้าวทางนี้ก็ว้าวดิ เห็นเราก่อนไหมค่อยเห็นเขา
เฮ้ย แดดออกแล้ว เฮ้ย ปั่นเข้าป่ากันปะงั้น ถึง ทางแยกแล้วครับ เดี๋ยว ว้าวโอ้ very good เลย สวยมากครับเส้นนี้ ออกมาตีห้าครึ่งหกโมงครึ่งเจ็ดโมงครึ่งแปดโมงครึ่ง สนยืนท้าลมแรง ไม่ใช่นี่หว่ายูคา หวานเจี๊ยบอีกแล้ว ทางของฝุ่นเนี่ย
โอ้นักปั่น
ยิ่งปั่นยิ่งใหญ่ไง
นักปั่นขี้แตกไปคนนึงครับแต่ตอนนี้
เฮ้ย เปิดกล้องด้วย ไปต่อได้ เออ อากาศก็ดี ถนนก็สวย โอ้ ปั่นสนุกมากเลย โอ้ย downhill downhill โอ้โหโอ้โห โคตรมัน เย้ สวย ไปจ้ะ อ่างลำสำลายครับ มาไม่รู้กี่รอบ แต่รอบนี้ เหนื่อยสุด ร้านข้าวแล้ว ข้าวกัน กินข้าวครับนี้ โอ้ได้อะไรกินเนาะนี่ ป่ะ ยอด กะเพรา เนื้อแกะแน่ๆเลยอันนี้ใช่ไหมอยู่ปากีเนี่ยใช่ไหมนี่ ไปกันต่อครับ รถครับ โอ้ถึงแล้วครับ Bla Bla Camp
ไม่รู้ว่าเป็นเขี้ยวเขี้ยวแบบสองเขี้ยวอ่ะไม่รู้ว่าเป็นมีพิษไหม
เฮ้ย ผมว่าแดคูล่าแน่ๆเลยว่ะ
เฮ้ยแต่ฉันกินกระเทียมทุกวันเลยนะ
ทำตัวอ่อนแอไปได้พี่
โอ้โห
ไปไหนครับนะ โอ้ชิลเลยนะ